สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกซีรีส์กันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆ แล้วก็ทิ้งให้คนดูแบบอ้าปากค้างกันไปเลย
อ้าปากค้างแล้วก็ถกกันจนโซเชียลร้อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนว่าเรากำลังพูดถึง Dear X วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงตอนจบที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะเลย
ครับผม
เรามีข้อมูลมาครบเลยนะคะ ทั้งบทสรุปตอนสุดท้าย บทวิเคราะห์จากหลาย ๆ ที่ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเสียงจากคนดูที่เอาตอนจบของซีรีส์ไปเทียบกับเว็บตูนต้นฉบับกันแบบฉากต่อฉาก
อืม
เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมตอนจบนี้มันถึงสร้างความรู้สึกที่ทั้งสุดยอด แต่ก็น่าผิดหวังได้ในเวลาเดียวกัน แล้วการที่เขาเลือกจะเล่าให้ต่างจากต้นฉบับเนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่เลยครับ คือประเด็นหลักที่ซีรีส์ถามเรามาตลอดทางเลยก็คือ สัตว์ร้ายถือกำเนิดขึ้น หรือถูกสร้างขึ้น
อืม
แต่ตอนจบที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ให้คำตอบกับคำถามนี้แบบตรงๆเลยนะครับ แต่มันอาจจะกำลังโยนคำถามที่ใหญ่กว่านั้นกลับมาให้เราคิดแทน
น่าสนใจค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูภาพสุดท้ายของโศกนาฏกรรมครั้งนี้กันก่อน ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในตอนอวสาน
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ในตอนที่ 11 สำหรับตัวดิฉันเองนะ ฉากที่แบ็กอาจินเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเองเป็นครั้งแรก คือมันน่าตกใจมาก
ครับ
เพราะเราเห็นเธอเป็นคนที่คุมเกมมาตลอดเรื่องเลยใช่ไหมคะ แต่จู่ๆเธอก็เริ่มมีอาการประสาทหลอน ตื่นมากลางห้องที่พังเละเทะโดยที่จำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นจากตัวละครนี้มาก่อนเลยจริงๆ
ค่ะ
แล้วซีรีส์ก็เฉลยเร็วมาก ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ย ก็คือมุนโดยักษ์สามีของเธอเอง
ซึ่งวิธีการของเขามันโหดร้ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ
โหดร้ายมากครับ มันไม่ใช่แค่การข่มขู่ แต่มันคือการทำลายล้างทางจิตใจอย่างเป็นระบบเลย ทั้งการสะกดจิต ซึ่งอาจจะมีการใช้ยาบางอย่างด้วย
อืม
เป้าหมายของเขาก็คือทำให้อาจินแตกสลายจากข้างใน จนต้องพึ่งพาเขาแค่คนเดียวเท่านั้น
มีคำพูดหนึ่งของโดยอกที่ฟังแล้วแบบขนลุกเลยค่ะ ตอนที่เขาพูดเยาะเย้ยว่า ภรรยาเก่าของเขาพังเร็วเกินไป แล้วก็หวังว่าอาจินจะใช้งานได้นานกว่านี้
ใช่ใช่ประโยคนั้นเลยครับ
มันแบบเปิดเปลือยความวิปริตของเขาออกมาหมดเลยอะว่าเขามองคนอื่นเป็นแค่ของเล่น เป็นโปรเจกต์ทดลองอะไรบางอย่างของตัวเอง
ถูกต้องครับ ซึ่งในภาวะที่มืดมนที่สุดของอาจินนี่แหละครับ ที่เราได้เห็นแสงสว่างจากตัวละครที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือคิมแจโอ
เพื่อนที่ภักดีกับเธอมาตลอด
ครับ เขาเป็นคนเดียวที่มองออกว่าโดยอกคือภัยคุกคาม ที่อาจินอาจจะสู้ด้วยวิธีปกติไม่ได้แล้ว เขาเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ ไม่มีใครคาดคิด คือการวางแผนสละชีวิตตัวเอง
แผนของเขานี่คือคิดมาดีมากแต่ก็บ้าบิ่นสุดๆเลยนะคะ เขาตั้งใจยั่วให้ลูกน้องของโดยอกตามไปฆ่าเขา
ใช่ครับ บนดาดฟ้า
แต่ทุกอย่างถูก set up ไว้หมดแล้ว มีทั้งกล้องที่ซ่อนไว้ มีโปรแกรมสอดแนมในโทรศัพท์
อืม
ที่บันทึกทุกอย่างไว้ ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเขาล่อให้มือปืนพูดออกมายอมรับว่าโดฮยอกเป็นคนสั่งฆ่า คือมันเป็นหลักฐานมัดตัวแบบดิ้นไม่หลุดเลย
มันคือการเอาชีวิตเขาแลกจริง ๆ ครับ เป็นการเสียสละครั้งสุดท้ายที่น่าเศร้ามาก เพราะเป้าหมายของ JO คือการมอบไพ่ตายให้อาจิน
ค่ะ
แต่การกระทำนี้กลับกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ตัวละครอีกคนหนึ่งพังทลายลงมาแทน นั่นก็คือยุนจุนซอ
ใช่เลย พอจุนซอได้เห็นคลิปวิดีโอการตายของเพื่อนสนิท แล้วไปเจออาจินในสภาพที่ดูเย็นชาไม่รู้สึกอะไรเลย ความอดทนทุกอย่างที่เขามีมันก็ขาดผึงเลยแต่วิธีแก้แค้นของเขานี่ก็น่าสนใจมากนะ
ครับ
เขาไม่ไปหาตำรวจแต่เลือกร่วมมือกับนักข่าวทำสารคดีแฉชีวิตอาจินทั้งหมด
แล้วก็เลือกฉายกลางงานประกาศรางวัลที่ใหญ่ที่สุด
ในวินาทีที่อาจินกำลังจะขึ้นไปรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเลยนะ
มันคือการประหารทางสังคมที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ
ค่ะ ฉากนั้นทรงพลังมากจริง ๆ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะลูกสุดท้าย หลังจากนั้นจุนซอก็ขับรถพาอาจินที่กำลังสับสนหนีออกมา
ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายว่า ไปลงนรกด้วยกันเถอะ
แล้วก็หักรถพุ่งลงจากหน้าผาไปเลย
ครับ ข่าวที่ออกมาตอนแรกก็คือ จุนซอเสียชีวิตคาที่ ส่วนร่างของอาจินก็หายสาบสูญไป
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะซีรีส์ยังมีไพ่ใบสุดท้ายซ่อนไว้อีก คือฉากจบจริง ๆ มันเฉลยว่าอาจินรอดชีวิตค่ะ
อืม
เธอคลานออกมาจากซากรถ ทิ้งให้จุนซอที่บาดเจ็บสาหัสอยู่ตรงนั้น ให้ตายอย่างช้าๆ แล้วเธอก็มองลงไปที่ซากรถ พร้อมกับ
เสียงหัวเราะที่น่าขนลุก
หรือบางคนก็ว่าเป็นรอยยิ้มที่น่าหวาดหวั่น คือเป็นฉากจบที่ทิ้งให้คนดูอ้าปากค้าง แล้วก็มีคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย
<laughs> และไอ้คำถามว่า นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของดราม่าทั้งหมดเลย
อ๋อ
เพราะมันแตกต่างจากเว็บตูนต้นฉบับแบบ เรียกว่าคนละเรื่องเลย ซึ่งทำให้แฟนๆ ของต้นฉบับเยอะมาก รู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง
ค่ะ
ถ้าให้เปรียบเทียบชัดๆ นะครับ ตอนจบของซีรีส์คือ โศกนาฏกรรมที่เน้นความรุนแรงทางกายภาพล้วนๆ JO ตาย จุนซอตาย อาจินรอด แล้วก็ลอยนวลไปโดยไม่มีบทลงโทษอะไรที่ชัดเจน
เป็นตอนจบที่มีมวลแล้วก็ไกลปลอยเปิดมาก
ใช่ครับ
แล้วในเว็บตูนมันต่างกันยังไงเหรอคะ ทำไมทีมงานถึงตัดสินใจเปลี่ยนมันไปขนาดนั้น
ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ประเภทของบทลงโทษครับ ในเว็บตูนมันคือสงครามจิตวิทยาจนหยดสุดท้ายเลย อย่างแรกเลยนะ ไม่มีใครตาย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ไม่มีใครตาย 2 คือ อาจินตั้งท้องลูกของจุนซอ แต่เธอหลอกโดยอกว่าเป็นลูกของเขา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือควบคุม
โห
และ 3 ซึ่งเป็นจุดที่เจ็บปวดที่สุดคือ ตอนท้ายอาจินถูกทำร้ายจนเสียโฉม สูญเสียความงามซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเธอไป
โอ้โห
และการแก้แค้นที่แท้จริงของเธอต่อจุนซอก็คือ การกีดกันไม่ให้เขาได้เจอลูกสาว ไม่ให้มีความสัมพันธ์ใด ๆ กับลูกเลยทำให้จุนซอต้องทนทุกข์อยู่กับความเจ็บปวดจากการไม่มีตัวตนในชีวิตของลูกสาวตัวเองไปตลอดกาล
โห พอฟังแบบนี้แล้วตอนจบของเว็บตูนมันมีความยุติธรรมในเชิงบทกวีมาก ๆ เลยนะคะ คือแต่ละคนได้รับผลกรรมที่มันสะสมกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปจริง ๆ
ใช่ครับ
โอกาสที่จะได้เป็นพ่อ มันเป็นความเจ็บปวดที่กัดกินไปตลอดชีวิตเลย พอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมแฟน ๆ ต้นฉบับ ถึงรู้สึกว่าตอนจบของซีรีส์มันดูผิวเผินกว่ามาก
ถูกต้องครับ มีการวิเคราะห์ใน Reddit ที่สรุปได้ดีมากว่า ตอนจบของเว็บตูนมีความสอดคล้องทางอารมณ์และสมเหตุสมผลในเชิงธีมมากกว่า ในขณะที่ตอนจบของซีรีส์ถูกวิจารณ์หนักว่าเหมือนจะเน้นแค่การสร้างความตกใจ
หรือที่เรียกว่า shock value
ใช่ครับ เน้น shock value มากกว่าจะเคารพการเดินทางของตัวละครที่ปูมาทั้งเรื่อง
ซึ่งก็นำมาสู่เสียงวิจารณ์จากคนดูส่วนใหญ่เลยที่รู้สึกเหมือนโดนหักหลังนิด ๆ ประเด็นหลักๆ ที่คนพูดถึงกันมากก็คือการตายของแจโอและจุนซอ มันดูไร้จุดหมาย
อืม เหมือนตายฟรี
ใช่ค่ะ เหมือนการตายที่สูญเปล่า ไม่ได้นำไปสู่บทสรุปที่ทรงพลังอะไรเลย หลายคนก็รู้สึกว่าตอนจบมันเร่งรีบเกินไป แล้วการที่จู่ๆก็ผลักให้โดหยอกกลายเป็นตัวร้ายหลักในช่วงท้าย มันก็ลดทอนความเป็นผู้ควบคุมเกมของอาจินที่สร้างมาอย่างดีเลย
ทำให้เธอกลายเป็นแค่เหยื่อที่โชคดีไป
ใช่ค่ะ
ครับ ความรู้สึกโดยรวมของหลายคนคือ มันเป็นโอกาสที่พลาดไปที่จะสร้างตอนจบที่ลึกซึ้งและน่าจดจำแต่กลับเลือกทางที่ง่ายกว่า โดยการสร้างฉากจบที่รุนแรงแทน
อืม
แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันจะน่าสนใจขึ้นไปอีกครับ เพราะมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มองว่าบางทีทีมผู้สร้างอาจจะไม่ได้พลาด แต่พวกเขากำลังเล่าเรื่องใหม่ ด้วยมุมมองที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง
เล่าเรื่องใหม่
ครับ และนี่คือทฤษฎีผู้บรรยายที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือ unreliable narrator
ทฤษฎีผู้บรรยายที่ไม่น่าเชื่อถือ น่าสนใจมากค่ะ มันเป็นยังไงคะทฤษฎีนี้
แนวคิดนี้เสนอว่า เรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์ที่เราได้ดู อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะครับ แต่เป็นเรื่องราวที่ถูกกรองผ่านมุมมองของยุนยุนซอแต่เพียงผู้เดียว
อ๋อ
ลองนึกย้อนกลับไปดูนะครับ สารคดีตอนแรกสุดเลย ที่ตีกรอบว่าแบ็กอาจินคือ sociopath คนที่นำเสนอเรื่องนี้ก็คือจุนซอ เขาเป็นคนชี้นำผู้ชมตั้งแต่ต้นเรื่อง ให้มองอาจินผ่านเลนส์ของเขา
นั่นสินะคะ เราถูกทำให้เชื่อว่าเธอเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกเลย แต่ขอแย้งนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ คือทฤษฎีนี้มันน่าสนใจมากนะ แต่ก็มีคนมองว่า นี่อาจจะเป็นการให้เครดิตผู้เขียนบทมากเกินไปหรือเปล่าคะ คือรอยยิ้มสุดท้ายของอาจินอาจจะตีความแบบตรงไปตรงมาเลยก็ได้ว่า เธอก็คือ sociopath ตัวจริงที่หนีรอดไปได้ และก็มีความสุขกับชัยชนะของตัวเอง
ครับ
การตีความว่าเธอควบคุมเรื่องเล่า อาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปสำหรับตัวละครนี้ไหมคะ
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากค่ะ และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดในตอนแรกเลยว่ามันก็คงจะจบแบบนั้นแหละ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดที่ซีรีส์ใส่เข้ามา ซึ่งมันต่างจากเว็บตูนนะ เราจะเห็นหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้อยู่
อย่างเช่นอะไรคะ
ประเด็นสำคัญคือซีรีส์ฉบับดราม่าเนี่ยพยายามสร้างความเป็นมนุษย์ให้อาจินมากกว่าในเว็บตูนอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อืม
เราได้เห็นฉากที่เธอร้องไห้ เสียใจกับการตายของคุณย่า เราเห็นความรู้สึกผิดของเธอที่ฆ่าพ่อตัวเองในวัยเด็ก รายละเอียดพวกนี้มันขัดแย้งกับนิยามของ sociopath อย่างสิ้นเชิงเลยนะ จริงด้วยค่ะ เพราะ sociopath ที่แท้จริงจะขาดความเห็นอกเห็นใจ และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไปเลย
ถูกต้อง
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่าความไม่สอดคล้องในตัวละครของอาจิน ที่บางทีก็ดูเย็นชา แต่บางทีก็ดูมีหัวใจ มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดของบท
ครับ
แต่มันเป็นคำใบ้ที่บอกเราว่าคำจำกัดความที่จุนซอแปะป้ายให้เธอตั้งแต่ต้นเรื่อง มันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
ถูกต้องครับ แล้วถ้าเรามองต่อไปถึงการกระทำของจุนซอ ทำไมเขาถึงเลือกทำสารคดีแฉเธอในที่สาธารณะ แทนที่จะรวบรวมหลักฐานไปแจ้งตำรวจ
นั่นสิคะ
ถ้าเป้าหมายคือความยุติธรรมจริง ๆ การเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายน่าจะเป็นทางที่ถูกต้องกว่า แต่เขาเลือกที่จะทำลายชื่อเสียงของเธอต่อหน้าคนทั้งประเทศ
อืม
ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาอาจไม่ใช่ความยุติธรรม แต่เป็นความต้องการควบคุมเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเธอ ในตอนที่เขาไม่สามารถครอบครองตัวเธอได้อีกต่อไป
พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย แสดงว่าสารคดีของจุนซอไม่ใช่การเปิดโปงความจริง แต่เป็นการพยายามครั้งสุดท้ายของผู้ชายที่ถูกปฏิเสธ ที่จะเขียนบทสรุปชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งด้วยมือของตัวเอง
ใช่ครับ
และการขับรถตกหน้าผาก็คือความพยายามที่จะปิดฉากเรื่องราวนี้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
แม่นยำมากครับ และเมื่อเรามองจากมุมนี้ การรอดชีวิตและเสียงหัวเราะของอาจินในตอนท้าย มันจึงไม่ได้มีความหมายแค่ว่า ปีศาจรอดไปได้
ค่ะ
แต่มันคือการประกาศชัยชนะครั้งสุดท้ายในสงครามการเล่าเรื่องนี้ มันคือการปฏิเสธตอนจบที่จุนซอพยายามจะยัดเยียดให้เธอ อาจินคือผู้เขียนเรื่องราวของตัวเองแต่เพียงวินาทีสุดท้าย
เธอไม่ยอมให้ใครมาเขียนตอนจบชีวิตให้เธอเด็ดขาด
ถูกต้องครับ รอยยิ้มนั้นคือรอยยิ้มของนักเขียนที่เพิ่งฉีกบทสุดท้ายที่คนอื่นเขียนทิ้งไป และกำลังจะเริ่มเขียนบทใหม่ด้วยตัวเอง
สุดยอดมาก เป็นการตีความที่ทำให้ตอนจบที่ดูเหมือนจะกลวงโบและน่าผิดหวังในตอนแรก กลายเป็นตอนจบที่มีความหมายซับซ้อนและทรงพลังขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนเรื่องราวจากการต่อสู้ระหว่างคนดีคนเลว ไปเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจในการนิยามตัวตน และเรื่องราวของชีวิตแทน
ใช่ครับ มันทำให้เราต้องย้อนกลับไปตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เราได้ดูมาว่า จริง ๆ แล้วเรากำลังดูเรื่องราวของใครกันแน่ เรากำลังดูเรื่องของแบ็กอาจิน ผ่านสายตาที่เป็นกลาง หรือเรากำลังดูเวอร์ชั่นของแบ็กอาจิน ที่ยุนจุนซออยากให้เราเห็น
พอมาถึงตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า ตอนจบของ Dear X มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก มันไม่ได้จบแค่ว่าใครแพ้ใครชนะ หรือใครได้รับผลกรรมแบบไหน
ครับ
แต่มันจบลงด้วยสงครามของการเล่าเรื่อง ที่ผู้ชนะคือคนสุดท้ายที่ได้ถือปากกา
ซึ่งหลังจากการเจาะลึกทั้งหมดนี้ มันทำให้ผมคิดว่าคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่คำถามที่ซีรีส์ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นเรื่อง ที่ว่า สัตว์ร้ายถือกำเนิดขึ้น หรือถูกสร้างขึ้นอีกต่อไปแล้วครับ
อืม
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามใหม่ที่อาจจะชวนให้เราได้ขบคิดกันต่อ
น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
คำถามนั้นก็คือ ใครคือคนที่มีอำนาจในการเขียนเรื่องราวของสัตว์ร้ายตนนั้น และถ้ามองให้ลึกลงไปอีก ตัวเราในฐานะผู้ชมกำลังถูกปั่นหัวและชี้นำโดยผู้บรรยายที่น่าเชื่อถือ ไม่ต่างจากตัวละครในเรื่องเลยหรือไม่